อะไร เดี๋ยวอ่านก่อนเดี๋ยวกันไหนหลอดวะ อะไรอ่ะอาคูเหรอ
เหมือนไหม
นิปโป้
เออเหมือนไหมเคยกินป่ะยาคูปิโป้
เออ
เหมือนไหม
อืม
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ที่เหมือน
ก็เหมือนเลยอ่ะมันไม่ใช่อาคูเหรอ
ไม่ใช่ สวัสดีฮะทุกคนพบกับน้อง KOKOKRUCH นะฮะช่วงนี้เป็นช่วงกักตัวจะไม่มีอะไร ดีไปกว่าการช้อปปิ้งออนไลน์ไปอีกแล้วฉะนั้นน้องโกโก้เลยออเดอร์ขนมอย่างหนึ่งมา ที่จริงน่าจะเป็นขนมที่มีกระแสโซเชียลอยู่ช่วงหนึ่งนั่นคือ เอ้ย ปาม This is ปีโป้ ปีโป้ ที่มีกระแสว่าเอ้ยสีไหนกินอร่อยกว่ากัน เดี๋ยวมาดูว่า ไอปีโป้ที่ออเดอร์มาเนี่ยมีรสอะไรบ้าง นี่คิดว่าน่าจะเป็นรสที่แบบ แปลกใหม่ แต่ณตอนนี้มันน่าจะมีแปลกใหม่มากกว่านี้แหละเพราะที่สั่งมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เอ้ยวางไว้นี่ก่อน โอ้ นี่คือแพคเกจจิ้งของเขา อันนี้ก็สั่งมาจาก Shopee search Euro Food ได้เลยมันก็จะมีขนมในเครือของ Euro Food ทั้งหมดขึ้นมา แล้วก็จะมีน้องปีโป้อยู่ในนี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยว รสแรกที่สั่งมา เราเลยใส่เสื้อสีเหลืองมาวันนี้ รสสับปะรด สดใสมากสับปะรด นี่รสสับปะรดนะฮะ อันต่อไปรส แต่น้องโกโก้นั้นไม่ชอบรสสีเขียวเลยเลยไม่สั่งสีเขียวมา ดูเขาแพ็คมาแบบแน่นหนาเวอร์ รสต่อไป นี่ รสยาคู อันนี้เขาเขียนว่ารสโยเกิร์ตมันไม่ใช่รสยาคูรสโยเกิร์ต เฮ้ย แกะยังเดี๋ยวนี้ แกะจริงไหนบอกจะไปมา รสต่อไปนั้นคือรส ให้เดารสอะไร รสโค้กโคคาโคล่า ทุกคนเคยเห็นรสสับปะรดไหมอะ เคยไหม ไม่มีเนาะเราว่าสับปะรดไม่มีใครเคยกิน ใช่ เพราะรสที่เราสั่งมานั้นคือรสที่ไม่มีแต่ว่ารสนี้คือรสที่เราชอบที่สุดในบรรดาปีโป้ทั้งหมดนั่นคือ ลิ้นจี่ เดี๋ยว จะขอเอาไปแช่ตู้เย็นแวบหนึ่ง ครับ แช่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ทีเนี้ยมันจะมีเมนูหนึ่งที่สมัยที่โก้เรียนมหาลัยก็ได้กินมานั่นก็คือยาคูปีโป้ปั่น
ไม่จริง
มันแล้วแต่ยุคบางคนก็ช่วงมหาลัยบางคนก็ช่วงมัธยม
ประถมก็มี
อ่ะจะยุคไหนก็แล้วแต่ทุกคนน่าจะเคยกินยาคูปีโป้ปั่น อย่างโก้เนี่ยโก้ช่วงที่เรียนมหาลัยธรรมศาสตร์มันจะมีร้านขายยามาม่ามันก็จะมียาคูปีโป้กินคู่ ซึ่งมันอร่อย มากๆ แต่ด้วยความที่เราหายาคูตามท้องตลาดอาจจะยากแต่ร้านสะดวกซื้อบางร้านอาจจะมีนะบางสาขาน่าจะมีแหละแต่เราจะลองหาตัวตายตัวแทนที่ basically ทุกร้านควรจะมีนั่นคือ คาปิเลตโตกับ บีทาเก้นลองมาผสมกัน โดยส่วนตัวก็ว่าเนี้ยเหมือนยาคูมากกว่าแต่เราอยากให้เนื้อ texture ความข้นเนี่ย เป็นของบีทาเก้นคือยาคูมันจะมีความ นุ่ม smooth กินแล้วแบบไม่แน่นเท่าตัวนี้เนาะแต่รสชาติอ่ะมันจะไปทางตัวนี้แต่เราลองมาผสมกันแล้วก็ตัวช่วยตัวหนึ่งที่จะมาช่วยซึ่ง โก้ว่าแต่ละสูตรของแต่ละคนได้ไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่โก้ว่ามันช่วยให้มันดีขึ้นก็คือ ใครทันสิ่งที่ใส่อันนี้ไหม ให้เดาว่าในนี้ใส่อะไรนี่คือนมข้นนะจ๊ะแต่ใส่แบบนิดเดียว ไม่เยอะมากเพราะว่าสองตัวนี้มันก็หวานอยู่แล้ว เค เราจะมาลองทำกันตรงนี้เลย ห้องนอนกลายเป็นห้องครัว อันดับแรกนะฮะ น้ำแข็งจ้ะ ใส่เลย ประมาณนี้นะ ใส่น้ำแข็งฮะ ใส่ไปเลยคาพิสแลคโต ต่อไปฮะบีทาเก้นแต่บีทาเก้นอ่ะใส่นิดเดียว เราจะใส่ประมาณแค่เนี่ย ถ้วยตวงหรือว่าใครชอบมากชอบน้อยก็ ใส่ไปเลยว้าวนิดนึงขอเพิ่มนิดนึงแล้วกัน แล้วหลังจากนั้นก็คือน้อง นมข้น แต่นมข้นไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้นะ ใส่ ให้นมมันรู้สึกหวานๆนะ หรือบางคนที่ชอบน้ำเชื่อมมากกว่าก็ ลองเป็นน้ำเชื่อมดู ปาบ ครับ นี่จ้ะ ปั่นกันสดๆเลย ปึ้ม ยิ่งกว่า อะไรนะ AS อะไรสักอย่างที่เขากินกันใช่ไหมอ่ะแล้วก็ น้ำแข็งโกเล็กอยู่แล้วอะนะ ก็ใส่ไปเลยปีโป้ ที่จริงมันควรจะหั่นด้วยใช่ไหมอ่ะ หั่นแบบมักง่ายมาก เดี๋ยวนะ โค้กสอง ด้วยน้ำไม่ประหยัดปีโป้ แล้วอีกสอง ลิ้นจี่ is my favorite ใครชอบสีเหลืองก็ชอบจริงๆจริงๆอีก แล้วก็ที่ตรงนี้มันก็น่าจะหมดแล้วป่ะเดานะแต่แค่เดียวนะ มา เอาได้ แล้วใครชอบละเอียดมากละเอียดน้อย แม้มันจะดูเป็นสีเพราะมันมีโค้กแหละมันเลยรสสีมันดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ ชิม เฮ้ยมันได้อยู่นะ ฮะ ชิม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  ได้อยู่ เหมือนอยู่นะ แต่แค่ว่าคาปิเลโตะก็คือคาปิเลโตะแหละเอาจริงๆมันก็มีความใกล้เคียงยาคูมากที่สุดเท่าที่สามารถได้ อร่อยนะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นนมข้นให้เปลี่ยนเป็นน้ำเชื่อมนะ พูดเลยเพราะว่ากลิ่นมันก็สตรองนิดนึงแหละ ดี เหมาะกับหน้าร้อนมากๆนะฮะสำหรับคาปิกและโตบีทาเก้น ปั่นกับปีโป้ ปีโป้ก็แล้วแต่คุณเลย แล้วก็จะไปเถียงใน Facebook ก็ได้ว่า รสไหนอร่อยกว่ากันก็แล้วแต่คุณเลยแต่เราชอบรส ลิ้นจี่เป็นทุนเดิมมาแล้ว ใช่ไหมมันคือลิ้นจี่สิ ฮะอร่อย ชิม ชิม ชิมเร็วเธอนั่นแหละเธอชิมแล้วเธอว่ายังไง
มันมีความบีทาเก้นอะมันไม่ใช่ยาคูอะแต่ถ้าทดแทนก็ได้แหละแต่เรารู้สึกว่าเราติดกับรสยาคูมากกว่า
ชิม
อะไร เดี๋ยวอ่านก่อนเดี๋ยวก่อนนะหลอดวะ อะไรอ่ะอาคูเหรอ
เหมือนไหม
นิปโป้
เออเหมือนไหมเคยกินป่ะยาคูปิโป้
เออ
เหมือนไหม
อืม
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ที่เหมือน
ก็เหมือนเลยอ่ะมันไม่ใช่อาคูเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
คาปิเลสโตกับบีทาเก้น
อืม มันก็คล้ายๆอ่ะแต่มันก็รู้สึกเหมือนยาคูอ่ะ
ปาล์มกันไปแล้วกับ3รส เอาไปแช่เย็นสักพักหนึ่งยังไม่ถึงขนาดแข็งขนาดนั้นลองชิมดูว่าแต่ละรสชาติเป็นยังไง รสแรกรส โยเกิร์ต รสชาติก็เหมือนนี่แหละ ที่ปั่นมาเนี่ย โยเกิร์ต เปรี้ยวๆเหมือนโยเกิร์ตทั่วไป ไม่หวือหวา อร่อยดีกินเพลินๆก็เหมือน ทั่วไปของปีโป้ อันต่อไปรส โคคาพร่านะฮะ กลิ่นนะใช่แต่รสชาติ กลิ่นกับรสชาติเหมือนเนี่ยขนมเยลลี่โคคาโคล่าขวด ที่เป็นรูปขวดอะ เจลลี่โคล่าคล้ายๆแต่แค่มันไม่มีน้ำตาลเคลือบมันแหละ และอันสุดท้ายสับปะรดฮะ ถ้าเกิดใครเกิดทันยุคน้ำแข็งใสที่มันมี น้ำเชื่อมรสสับปะรดอะ อันนี้เลย กลิ่นก็ใช่แต่รสชาติอาจจะไม่ได้ส่วนใหญ่มันเป็นแต่งกลิ่นเนาะกลิ่นมัน แรงเหมือนกันนะ แต่รสชาติก็เยลลี่อะ ไม่ใช่รสชาติสับปะรดขนาดนั้นนะ แต่สับปะรดอร่อยดีนะ ใครชอบอะไรเปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่นมันไม่ได้เปรี้ยวนะแต่หมายถึงว่าชอบกลิ่นอะไรแบบพวกซีตัสพวกให้ความสดชื่นอะ สับปะรดน่าจะเป็นช้อยที่ดี เงาป้า ในช่วงกักตัว อยากมีอะไรกินสดชื่นสดชื่นเย็นๆเพราะว่าพวกนี้เวลาแช่ช่องฟรีซอะแข็งๆอะนี่คิดว่าทุกบ้านน่าชอบทำแบบนั้นเนาะแช่ช่องฟรีซแข็งๆมันก็อร่อยดีกินไปร้อนๆลองทำกันดูนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะฮะ ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามช่องทางต่างๆสำหรับวันนี้ไปแล้วบาย ว้าวน้องโยเกิร์ต